ครับก็นี่ก็ ใกล้เต็มอุ้มนะ ก็รถก็เกียร์มารอ คันนี้เป็นยันมานะ อันนี้เป็นตัวร้อยห้าสิบ นี่เป็นตัวอินโดนะทุกคน ก็เสียงหอบก็ยัง นะ อันนี้โค้งเป็น นกนะ เอ็ม ที สิบเอ็ด นี่นะคันนี้ก็มาแล้ว นี่นะดูท่อ ท่อเป็นท่อช่างหนุ่มหันคาทุกคนนะเนี่ย เผาเป็นเผาลอยนะคันนี้เนี่ย เผาลอย เดี๋ยวไปดูอีกคันนะ อีกคันก็เพิ่งกลับ กลับมาถึงนะ นี่คันนี้เป็นยันมา ยันมาร้อยยี่สิบนะ คันนี้ออกไปออกไปคันแรกเลยเพิ่ง เอาข้าวโพดไปลงแล้วก็เพิ่งเข้ามา น่าจะรอเจ้าของลานนะ นี่นะ อันนี้ก็ โขงตานกเหมือนกันนะเนี่ย
ดีอะ
ก็มี นก นกสองคันนะเข็นวันนี้แล้วก็มีกระทิงแดงสองคัน เศรษฐีสองคันคูโบต้าสองคันยันมาสองคัน ใครเกี่ยวข้าวโพดเข็นข้าวโพดก็เรียกใช้ทีมงาน ชุดนี้ได้นะ มีเยอะนะ ก็ วันนี้ก็มาแค่สี่คัน นี่ก็ใกล้นะคูณโผล่นู่นแล้ว
ใกล้แต่อันตรายนะ รถย้อนมา
นี่รถลุงน้อยก็เอาใส่ท่อนะวันนี้ ใส่ท่อ เข็นท่อ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
แล้วมันน้อยไปผมก็ใกล้กว่ามันอยู่ไอ้ไอ้ดูเลยเนาะ